สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้มานำบ่าวลีเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวลีเพิ่นนั้นก็ได้เอาเครื่องมามอบให้กับที่ว่าเป็นสองผู้เฒ่าเนาะ ที่อาศัยอยู่เฮือนโดยลำพังเนาะ ก็พอดีมาก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่เฮือนของผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าจะเห็นแบบธรรมชาติเนาะ นี่ เป็นวิวธรรมชาติงามๆ เนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ รีวิวธรรมชาติหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็คือบ้านที่ว่าเนาะ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านกิ่วลมเนาะ ที่บ่าวอ้วนเคยมาถ่ายคลิปแล้วไปเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะ ก็พอดีบ่าวลีเพิ่นมาก็จะมาพบว่าเป็นผู้เฒ่าสองคนอาศัยอยู่ในตูบท่อมน้อยๆ หลังนี้เนาะ มื้อนี้หลังจากที่ว่าบ่าวลีเพิ่นได้ถ่ายคลิปไปแล้ว ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้การช่วยเหลือเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่าวลีจะได้เอาเครื่องมาให้เพิ่น เป็นข้าวสารแล้วก็เป็นอาหารเป็นแห้งหยังนะเนาะ พอดีมาก็เห็นธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง เห็นธรรมชาติภูผาป่าเขาที่ว่าเป็นสวยสดงดงามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ลมก็เย็นดีขนาด โอ้ ฝนตกมาแล้วพี่น้อง ทางที่บ่าวอ้วนมาเนาะ จักเฮาสิกลับได้หรือบ่มื้อนี้เนาะ นี่ มืดมาแล้ว ฝนมาแล้วเนาะ นี่ งามขนาดเลยหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ธรรมชาติ บรรยากาศเย็นสดชื่น ตัวนี้แหละ จักเขาเจ้าอยู่ได้จั่งใดเนาะ นี่เฮือน จะเป็นหลังคา หลังคาจะมุงด้วยหญ้า แล้วก็จะเอาผ้ามุงซื่อเนาะ เวลาฝนตกมานี่ต้องรั่วแน่นอน บ่าวอ้วนว่าเนาะ นี่ บ่มีฝาเลยพี่น้องนี่ เฮือนเนาะ จะเป็นหยังบ่ฮู้เนาะ ทีแรกบ่าวอ้วนเข้ามาเห็นคือว่าบ่แม่นที่ว่าเป็นเฮือนคนเนาะ คือว่ามันคอกเป็ดคอกไก่นี่นะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็จะเป็นที่ว่าเฮือนคนเนาะ ที่ว่าอาศัยอยู่ มีสองคนเนาะ สองคนที่ว่าเฒ่าแก่แล้วเนาะ นี่ มีสองเฒ่าเพิ่นอยู่ เดี๋ยวนี้บ่าวลีเพิ่นก็อยู่ในเนาะ ที่มอบเครื่องที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือ ให้การช่วยเหลือครอบครัวของสองเฒ่าเพิ่นเนาะ โอ้ พี่น้อง นี่ มีสาลีเด้เนาะ เพิ่นจะปลูกไว้กินนี่ มีเครือหมากอึเด้พี่น้องเนาะ นี่ จะมีหมากอึเด้เนาะ โอ้ คักหลาย คักหลาย ลมก็เย็นดีขนาดพี่น้อง ลมเย็น นั่นแหละธรรมชาติเนาะ จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ ต้นไม้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ งามแฮงงามมื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย เย็นสดชื่นสบายใจอีหลีพี่น้อง โอ้ คักดีคักดีเนาะ ในธรรมชาติ ลมก็เย็นดี สมกับชื่อว่ากิ่วลมพี่น้อง หมู่บ้านกิ่วลมเนาะ โอ้ แถบนี้เขาเจ้าจะได้ปลูกหญ้าพี่น้อง เขาเจ้าจะปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินนี่ แถบนี้นะ นี่ จะเป็นหญ้าที่ว่าชาวบ้านได้ปลูกไว้ให้งัวเนาะ เป็นหญ้าเป็นสาลีเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้าจะตั้งเรียบตามเนินภูแบบนี้เนาะ พี่น้อง โอ้ หมู่บ้านสวยงามอีหลีเว้ย คักขนาดเลยเนาะ นี่ เหลียวสุดสายตาอมกุมเลยพี่น้อง เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวลีเพิ่นมอบเครื่องให้กับสองคุณตายายเพิ่นแล้วก็ บ่าวอ้วนกับบ่าวลีก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกทางมา ฝนจะเฮากลับไปได้หรือบ่เนาะ โอเค บ่หลายใจห่างพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนสิได้เอาไว้ส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง